สวัสดีเพื่อนๆชาว SAO กันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนในการผ่านด่านนักล่าป่าเถื่อนนั่นเอง เห็นมีปัญหากันเยอะนะฮะอ่าส่วน quest ที่มีปัญหาเนี่ยก็คือเป็นอ่า quest ใช้ท่าไม้ตายนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาบอกแบบละเอียดครบๆเลยนะครับ จะได้เคลียร์ไปเลยเนาะ เดี๋ยวกดที่ challenge ก่อนที่ติดปัญหาเนี่ยคือ quest นี้ เห็นป่ะ อ่า ผมผ่านแล้ว แต่แค่ผมยังไม่ได้ทำเพราะว่าจะอัดคลิปเพื่อบอกให้นะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มกันก่อนนะครับ สิ่งแรกที่จะต้องทำเลยคือไปเตรียมปาร์ตี้ก่อนนะ <laughs> คือสำคัญมากนะครับ คนไม่รู้เยอะเดี๋ยวผมเลยทำคลิปบอกให้นะ อ่ะ อย่างแรกคือปาร์ตี้เนี่ยต้องมีเลยนะ อาซึนะดาบ อ่า เรียกว่าอย่างนี้ อาซึนะ อ่า แล้วก็เป็นสายไอเนี่ยสายน้ำ อาซึนะสายน้ำนะย้ำ อันเนี้ยสำคัญที่สุดละตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นตัวทำให้ได้ครบหนึ่งร้อย ตัวอื่นๆที่ผมลองแล้วเนี่ยมันส่วนใหญ่มันไม่ถึงนะครับ มันจะได้อยู่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยกเว้นอาซึนะนะ ตัวเนี้ยคือจบ เอาล่ะ ต่อมาสิ่งที่เราต้องมีเพิ่มนะครับ ก็คือเป็นตัวของ เอส เอส อาร์ นั่นเองสักตัวหนึ่งตัวไหนก็ได้เอาที่สะดวกเลยละกันนะครับ อ่ะ อ่า ตัวไหนดี เออ ย้ำอีกที ขอแนะนำว่าคนเป็นสายดาบนะครับ เพราะว่าถ้ามันเป็นสายอย่างเงี้ย มันเป็นสาย support อะเวลา ulti มัน มันจะไม่ได้ตีนะ <laughs> สาย support คือมันจะ support เพื่อนนะครับ ดังนั้นอย่าเลือกนะฮะ อ่ะ หลังเราได้ปาร์ตี้ตามนี้นะครับ ตัวสำคัญคืออาซึนะดาบนะครับ ที่เป็นสายน้ำนะ หรือว่าจะเป็นโล่ก็ได้ ผมก็ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะ ผมเห็นมี เพราะผมได้แค่ตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ โอเค พอได้ปาร์ตี้ปั๊บ ก็ไปเริ่มกันเลยครับ เดี๋ยวก่อนเข้าเกมเอาให้ดูก่อนนะครับ ปาร์ตี้ตามนี้เลยนะฮะ อาซึนะที่จัดไว้เมื่อกี้ แล้วก็ เอส เอส อาร์ ตัวใดก็ได้สักตัวหนึ่ง เอามาสองตัวเลยก็ได้ไม่ใช่ปัญหานะครับ ปะเริ่มครับ มาอยู่ในเกมส่วนในการเล่นผมแนะนำให้ตีธรรมดาเท่านั้นนะ เห็นป่ะ พอตีธรรมดาเห็นไหม ตีแค่ชุดเดียวมาได้ห้าแล้วไง เออ แต่ลองคำนวณดูนะ ตัวละครทั้งหมดมันมีอยู่สิบหกใช่ไหม อ่า แปลว่าเราฆ่าสิบตัวได้แล้ว ที่เหลืออีกหกตัวเป็นตัวฟรีไว้เผื่อพลาดนะครับ อ่ะ เนี่ยทำได้เท่าเท่านี้เลยครับ ตีหลบ ตีหลบ อ่ะ มาละ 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 หลบก่อน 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 อ่า อ่ะ เนี่ย อย่างเงี้ยนะ ผม ผมก็จะเปลี่ยน นิดนึง และรอครับ รออีกแปดวิมา ทำไมผมต้องสวิตช์เลย เพราะว่าถ้าไม่สวิตช์เนี่ย เดี๋ยวเราจะโดน ไอ้นี่ ถ้าเราไม่สวิตช์เดี๋ยวเราจะโดนมันใช้ท่าพ่นน้ำหมึกแบบเมื่อกี้ครับ ทันทีเลยนะครับ ดังนั้นก็เลยต้องหลบก่อน อ่ะ โอเค เอ้า ทำไมโดนวะ วืด โอเค เรียบร้อย หลบ มา ต่อ เอ้า โดนตี โดนไหม โดนไหม ถ้าไม่โดนก็ไม่ ไม่ต้องเปลี่ยน โอเค ไปต่อครับ วืบ ถ้าตัวละครตายก็ไม่มีปัญหานะ ผมบอกก่อนนะว่าไอตัวละครนี้เวลแค่เท่าไหร่วะ ห้าเองมั้ง เออ เวลคือเวลมันน้อยครับ ปึ๊บโอเคจบอีกตัวหนึ่งมาอีกตัวต่อ เริ่มมีเยอะละเริ่มเริ่มมีเยอะละ ปึ๊บนั่นไงโดนอีกแล้ว ต้องเปลี่ยนครับอันนี้ต้องเปลี่ยนไม่งั้นโดน ฆ่าก่อนปั๊บ โอเค อ่ะยังเล็งที่ตัวนี้อยู่นะเราได้ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ อ่ะเหลือเก้าสิบวิสุดท้ายไม่ใช่ปัญหาครับ หลบหลบอ่าแล้วก็ตี วึบ วึบเห็นป่ะคือมันมันจะลำบากไอไอตอนแบบหลังๆเกมเนี่ยเริ่มแล้ว วึบต้องเปลี่ยนแล้วไม่งั้นโดนนะครับเห็นป่ะแต่เห็นไหมว่ามันเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าอย่างนี้จะตีเลยก็ได้ครับเห็นป่ะเพราะมันอยู่เก้าเก้าสามอย่างเงี้ยเออเล่นเลยก็ได้ครับเพราะว่ามันได้หนึ่งร้อยแน่ๆแล้ว เล่นอาซึนะเพื่อให้มีก่อนคร่าวๆอ่ะเออง่ายๆ อ่ะที่เหลือตีธรรมดาเลย ปึ๊บ หวังว่าจะสบายขึ้นเยอะนะครับอันนี้ผมมาบอกวิธีให้แล้วนะ อ่ะเห็นป่ะเราได้ท่าไม้ตายละ กดเลย เดี๋ยวใช้ท่าไม้ตายตอนจบแต่ให้เหลือตัวสุดท้ายและค่อยกดนะครับ อ่ะเหลือตัวสุดท้ายก่อน ตีโดนไหมไม่โดนอ่ะโอเค ปรับเรียบร้อยอ่ะเนี่ยใช้อันติเลยครับปึ๊บ เนี่ยเห็นป่ะเท่านี้กิจกรรมเสร็จแล้วเดี๋ยวมีคนบอกทำไมแล้วก็เล่นผ่านแล้วทำไมถึงไม่เอาก็ที่ผมยังไม่กดเนี่ยเพราะว่าจะเอามาให้ดูไงเออ ประมาณนี้ในการเล่นอ่าเรียบร้อยทีนี้เดี๋ยวเราไปดูที่อีเวนต์นะครับผ่านแล้วหรือยังเนาะ ไป ยินดีด้วยเรียบร้อยเดี๋ยวดูหน้า quest เด้งเห็นไหมผ่านแล้ว เชื่อผมยังเล่นแบบนี้ได้เลยนะครับบางคนทำไม่เป็นนะดังนั้นก็เลยว่า ทำคลิปให้ดูดีกว่าน่าจะสบายใจเห็นไหมเนี่ยเวลแค่แปดเอง เห็นไหมเออเวลมันไม่ต้องเยอะก็ได้นะเวลหนึ่งก็เล่นได้แล้วครับอืมเราแค่เน้นแบบต่อต่อนะครับเออประมาณนั้นเอาล่ะทีนี้ก็ไปหน้า home กันแล้วก็ไปเช็คกันนะครับว่าได้แล้วหรือยังเนาะอันนี้เช็คเพื่อกันพลาดนะครับอ่า challenge แล้วก็มาดูครับ นะผ่านทั้งหมดแล้วได้การ์ด แต่ได้เรียบร้อยก็ถือว่าคลิปนี้ อาจจะเป็นประโยชน์ต่อหลายๆคนนะครับก็หวังว่าจะเอาไปใช้งานกันต่อได้เลยเนาะเห็นทำไม่ผ่านกันเยอะเลยทำคลิปมาบอกให้นะครับ